สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิงครับมาพบมาพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ่น้อยน้องอุ๋งอิงครับ มื้อนี้มาครับเนี่ยพี่น้องเนื่องจาก กำลังเฮ็ดไอ้ถังขยะแล้วครับ เพิ่งเฮ็ดถังขยะแล้วก็เลยได้ มาถ่ายคลิปรอบค่ำให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งครับ เดี๋ยวสิไป ไอ้ให้อาหารตูหลู ตูหลูยังบ่ทันได้กินอาหารแลงอยู่ ไปห้นหาหยังล่ะไอ้เต้า ไอ้เต้าดุกดิกหาหม่องขี่บ่ คือ กินเช้า แล้วก็มากินเที่ยง กินเช้าแล้วก็บ่ยอมขี่ปล่อยออกมาแล่นเล่น จนฮอดเที่ยงกินเที่ยงแล้วก็บ่ยอมขี่ก็ปล่อยออกมาก็แล่นเล่นอีกนี่ ค่ำมานี่ขี่สองรอบสามรอบแล้วนี่ ไอ้เต้าดุกดิก ไอ้ขี้ดื้อน้อย ถ่ายรูปไว้แล้วรูปถ่ายมื้อเช้านะเดี๋ยวสิเอาไปออกป้าย ระวังหมาดุ พี่ <coughs> นี่ครับ เดี๋ยวสิเอาตะข่ายมาใส่ แทนซุม ใส่ตะข่ายเขา ไว้ใส่ขวดน้ำ เดี๋ยวไปหาอาหาร น้องตูลูครับ ตูลูมามาลูกมา ว่าไงสองทอง สองทองกินแล้วอย่ากวน ปลดผ้าลงก่อน เพื่อฝนตกมื้อแลง พร้อมนอน น้ำ อาหาร เรียบร้อย พร้อมนอน เดี๋ยวไปหาเฟืองมาให้เพิ่นก่อน เอาน้องตูลู อิ่มแล้วเหรอ คือคอกงัวเนี่ย เทพื้นปูนบ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันบ่แม่นคอกงัวเฮา มันเป็นคอกงัวปู่กับย่าครับ ซึ่งปู่กับย่าเพิ่นก็เลี้ยงแบบธรรมชาติบ้านนา ก็คือ ไอ้ขี้ลง เอาแกบใส่ เอาเฟืองเศษเฟืองเศษหยังใส่ ให้มันย่ำ ให้มันเหยียบลงไปอัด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  แล้วมันก็สิเป็นปุ๋ยคอก ฮอดหน้าแล้งมันก็สิเอารถมาขน ขุดขุดขุด ใส่รถลากเทใส่กันนานี่ครับ ไปย้ายใส่นาเพิ่นเนี่ย เพิ่นบ่ขาย แล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้ แต่ที่สำคัญคือเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบตลอดอะครับ เดี๋ยวก็ย้าย เดี๋ยวก็ย้าย มันก็เลยเฮ็ดพื้นปูนบ่ได้ครับ ถ้าเกิดว่าเฮาเทพื้นปูนแล้วเฮาย้ายออก มันก็สิเฮ็ดอย่างอื่นยากอีก ต้องมาทุบพื้นทุบหยังอีก เพิ่นถนัดแบบนี้ครับ ถ้าย้ายออกคือขุดฝุ่นออกกันแล้ว เฮ็ดหยังต่อก็ได้เลย FC หลายคนว่า คือบ่เฮ็ดแบบงัวฟาร์ม มันลงทุนหลายครับพี่น้อง งัวมันถูก งัวนี่ในคอกนี่เพิ่นก็ยังว่าสิขาย แต่มันขายบ่ออก มันบ่มีคนซื้อ งัวมันถูก ประมาณนั้นล่ะครับ เฮาก็เลยเลี้ยงแบบธรรมชาติบ้านนาครับ ส่วนน้องวาสนามาสิได้อยู่จั่งใดก็รอชมครับพี่น้อง นะครับ <coughs> เฟืองมาให้ปิดท้าย สิได้มีแนวเคี้ยวเอื้อง แนวซอยย่อย เฟืองคือแนวซอยย่อยครับ กินเฟือง มันเป็นอาหารแห้ง มันสิไปซอยในการย่อยอาหาร เอามาเพื่อที่สิเอามาเคี้ยวเอื้องอะนะ หญ้าแห้ง เฟืองแห้งพวกนี้ มันสิซอยระบบทางเดินอาหารเพิ่น มื้ออื่นครับพี่น้อง รถขนงัว ที่พ่อเอกได้ติดต่อไว้คือมื้ออื่นเพิ่นสิเดินทางไปสารคาม บ่ฮู้ว่าสิไปฮอดจักโมงล่ะแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิขนมาฮอดจักโมงคือกัน เพราะว่าการขนย้ายวัวเนี่ย มันเป็นสัตว์ สัตว์เลี้ยง การขนย้ายข้ามจังหวัดนี่มันต้องมีใบอนุญาตครับพี่น้องการขนย้ายมันจั่งค่อยสิ สะดวกสบายพ้อด่านพ้อหยังจั่งซี้นะมันก็สิเป็น คือรถนายฮ้อยอะรถที่เขา มีใบอนุญาตถูกต้องน่ะ เขาสามารถทำการขนย้ายได้ครับ เฮาก็เลยหารถขนยากแน่เพราะว่ามันขนข้ามหลายจังหวัด ก็ มื้ออื่นครับ น้องวาสนาก็สิได้มาอยู่นี่แล้วมาอยู่ ใกล้ๆนี่ละแถวๆนี่ละ สำหรับเรื่องที่อยู่ที่ เซา เฮาค่อยว่ากันครับแต่ว่าเข้าคอกบ่ได้ครับพี่น้องแน่น อยู่ข้างนอกเวลาเฮาเอาไปกินหญ้ากินหยังไปจูงไปเล็มหญ้าเล็มหยังมันก็ง่ายครับเพราะว่าคอกนี่คือเพิ่นปิดแล้ว คอกเพิ่นปิดแล้ว ควายก็เอาออกมาบ่ได้หรอกพี่น้องควายมันอยู่กับงัว มีหลายคนออกความคิดเห็นเนาะ ก็คือส่วนในคอกนี่ก็คือส่วนในคอกครับส่วนเอามาใหม่ก็คือส่วนเอามาใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ที่ให้การสนับสนุนฝนมาแล้วครับลินมาแล้ว ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานหลังบ้าน ฝาก พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะครับเนาะให้กำลังใจครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ